สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องหมอแล็บอินดี้ หมอแล็บอินดี้มีดีต้องบอกต่อค่ะ มีดีต้องบอกต่อค่ะ
วันนี้เราจะช่วยลูกไก่นะคะ พอดีไก่มันมีปัญหาว่ามันไข่รวมกัน แล้วมันก็เลยฟักออกมาไม่พร้อมกันนะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งเราช่วยไปแล้ว อันนี้ก็ออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ ค่อยๆแกะนะคะ ดีถ่ายคนเดียวก็เลยไม่ค่อยชัดนะคะ กำลังทำสวนอยู่ ก็เลยจะดำ <laughs> นิ้วจะดำนะ กำลังทำปุ๋ยหมักอยู่หลังบ้าน ถ้าไม่ช่วยมันก็จะแห้งก่อนนะคะ แห้งแล้วมันก็จะตาย ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้เข้ามาในบ้านค่ะ อันนี้อนุบาลไว้ข้างในบ้าน วันหยุดก็จะเข้าแต่สวนนะคะ กำลังดายหญ้าทำปุ๋ยหมัก ผมจะให้มาเข้า อันนี้คือการช่วยทำคลอดนะคะ ช่วยทำคลอดลูกไก่ค่ะ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้ทำคลอด แต่หลังๆนี่รู้สึกว่าจะทำทุกคอกเลยนะคะ นี่ต้องหาตรงไหนคือปากเขา ยังหาปากไม่เจอ ค่อยๆแกะนะคะ อย่าให้เลือดออก เห็นไหม อันนี้คือฟันเขานะคะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ฟัน ปากเขา อันนี้มันมีปัญหาว่าผิวหนังเขาแห้งแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยน่ะ มันจะแห้งติดขนเขา เขาก็จะออกไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆแกะ อย่าให้เลือดไหล พยายามอยากจะออกแล้ว ตัวแห้ง แกะช่วย แล้วก็เหลือไว้ให้เขาถีบออกมาเองนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยเดี๋ยวมันแห้งแล้วมันก็จะติดกับตัวไก่เขาก็จะไม่สามารถออกมาได้ ใกล้ละ ถ้าไม่มีเลือดสดๆออกแล้วก็แกะได้ตลอดนะคะ แกะแล้วก็ต้องเอาเปลือกออกไปทิ้งค่ะ ไม่งั้น นะคะ ค่อยๆแกะ ใช้เปลือกไข่มัน เดี๋ยวเราค่อยขนออกไปทิ้งค่ะ ถ้าเลือดไม่ไหลเราก็แกะได้ตลอด เนี่ยมันมีอะไรติด ออกละ อันนี้เขาดิ้นออกได้ แล้วก็จะปล่อยเขา เอาไอ้ดื้อออก ไอ้ดื้อ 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 ไอ้ดื้อมันจุน ไอ้ดื้อมันจุนเนี่ย มัน แห้งติดกับตัวแล้วเนี่ย วันนี้อากาศมันร้อนมาก ความชื้นในอากาศมัน ไม่มี มันก็ แห้ง ถ้ามันดูช้าก็ตายนะคะ ออกละ เลือดออกไหมนะ เกือบออก เลือดออกก้นไหม ต้องไปตรง ที่อุ่นๆ เราก็จะเปิดไอ้นี่ไว้ให้เขาด้วยนะคะ ดูข้างบนนี่นะคะ จะต้องให้อุณหภูมิให้ความอบอุ่นเขา แล้วก็มีความชื้น ต้องให้ได้ประมาณนี้นะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ กกเขาด้วยไฟไว้นะคะ ให้ผิวหนังเขาแห้ง แล้วเขาก็จะค่อยๆลุกเองนะคะ หลังจากออกจากไข่ได้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แข็งแรงแล้วค่ะ พอดีได้พี่เลี้ยงดีค่ะ พี่เลี้ยงซนเหลือเกิน พี่เลี้ยงเลยพา กินอาหาร เลยเก่งเลยค่ะ รอดแล้วนะคะ ตอนนี้กินอาหารได้แล้วค่ะ เขามีพี่เลี้ยง เขามีเพื่อนก็จะแข็งแรงเร็ว เพราะว่าเขาจะไม่อยู่เฉย มีคนพาทำนู่นทำนี่จุกจิกจุกจิกเนี่ยค่ะ